สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่เพิ่งเข้าวงการมา อยากจะซื้อนาฬิกา Casio นะครับ หลายคนก็คงสงสัยครับว่า เอ๊ะแล้วเจ้าแบรนด์ Casio ที่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเครื่องทั้งหมดกี่ประเภทกี่แบบนะครับ หลักๆเลยนะครับ Casio จะทำนาฬิการะบบเดียวนะครับ คือระบบนาฬิกาแบบควอตนะครับ แบบควอตคือแบบมีถ่านนะครับ นี่แบบนี้นะ อย่างเช่นดิจิตอลตัวนี้นะครับ ก็เป็นระบบถ่านนะครับ ก็อาจจะสัก 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี แล้วแต่รุ่นนะครับ พวกนี้เป็นระบบควอตหมดเลยนะครับ นี่ตัวเข็มนะครับ ก็จะเป็นแบบควอตนะครับ G-Shock ก็จะเป็นแบบควอตคือข้างในจะมีถ่านนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะตกม้าตายประเด็นหนึ่งคือควอตมันก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้เลย ซึ่งคนจะเสียเยอะมากนะครับ นี่อย่างเช่น 2 เรือนนี้นะ บอกได้เลยว่าพังแล้ว เพื่อนๆเห็นคำว่านี่ไหมนี่นะครับโซล่าเห็นไหมครับ ทัชโซล่าสังเกตดีๆนะทัชโซล่าทัชโซล่าถ้าเพื่อนๆเจอคำว่าทัชโซล่าแบบนี้นะครับ เวลาซื้อเนี่ยถ้าคนขายบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเลย จริงๆแล้วผิดนะครับ คนขายเขาอาจจะบอกไม่หมดหรือเขาไม่รู้ก็ได้นะพวกนี้สมมุติว่าถ้าเรามีแล้วเราไม่ใส่เราเก็บใส่กล่องไว้ 3 ปี 4 ปีมันพังเลยนะครับ มันมีถ่านนะครับ ที่สำคัญคือมันมีถ่านอย่าลืมเอามาใส่โดนแสงบ่อยๆ หรือถ้ามีโคมไฟจ่อไว้ก็ดีนะครับ ถ้าเรามีหลายเรือนนะ เพราะอย่าง 2 เรือนนี้เก็บไว้ 3 ปีนะครับ พอเรามาเปลี่ยน capacitor ข้างในจบเลยครับ พังเลยครับ ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเก็บไว้นานเกินไปนะครับ เก็บไว้นานเกินไป แผงวงจรก็จะเสื่อมได้นะครับ อย่างเช่น 2 เรือนนี้นี่นะครับ โอเค นั่นหมายความว่านาฬิกา Casio นะครับ มีระบบควอตธรรมดา คือเปลี่ยนถ่านธรรมดานะครับ หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้คือสำคัญเลยนะ แล้วก็1,000 กว่าบาทเลยนะถ่านมันนะครับ พร้อมเปลี่ยนยางกันน้ำนะครับ แต่ถ้าซื้อร้านผมนะ ผมดูแลหลังการขายให้ฟรี 10 ปีเลย ท่านเพื่อนซื้อ Casio ร้านผมนะถ่านระบบปกติเปลี่ยนถ่านให้ฟรี 10 ปีนะครับ แล้วก็ตัดต่อสายให้ฟรี 10 ปีด้วย ต่อมานะครับ ถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมดูแลหลังการขายให้ฟรีปีที่ 2จนถึงปีที่ 10 เลยนะครับ ถ้าโซลาร์เซลล์เสื่อมนะครับ หรือแบตหมดนะครับ มาเปลี่ยนกับผมได้ฟรีเลยนะครับ แต่ขอคิดค่าถ่านอย่างเดียวนะครับ ครึ่งราคานะครับ 50% เลยนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับนาฬิกา Casio หรือมีปัญหาเกี่ยวกับนาฬิกา Casio นะครับ ว่ามันถ่านหมดแล้วมันเสียเปลี่ยนถ่านแล้วไม่เดินก็มาคอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะ โอเค วันนี้ผมก็พามานอกสถานที่นะครับ ที่สวนรถไฟนะครับ นี่ก็บรรยากาศดีมากครับ นี่ตอนนี้ คนก็กำลังออกกำลังกายเล่นกีฬากันนะครับ ผมก็พยายามจะรีวิวนอกสถานที่บ่อยๆนะครับ จะได้ไม่เบื่อกัน โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ